สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูปรีค่ะ
ครูยุ้ยค่ะ
อ่าวันนี้เป็นสัปดาห์ที่6แล้วครูยุ้ย
สัปดาห์ที่ 6 แล้วค่ะ
จ้ะ
สัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ
แล้ว อารมณ์
ประเภทของอารมณ์นะคะ
อ่า
ประเภทของอารมณ์
นะ จ้ะ
มีทั้งหมด 2 ประเภทค่ะ
ค่ะเป็นยังไงคะครูยุ้ย
อารมณ์ดีค่ะ
อารมณ์ดีจิ้วจิ้วจิ้ว
แล้วก็อารมณ์ไม่ดีค่ะ <laughs> อารมณ์ดี
<laughs> อารมณ์ดีมันมีความสุข
อารมณ์ดีลักษณะของอารมณ์ดีเป็นยังไงคะ
มีความสุขค่ะสมใจเด็กได้ของอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าอารมณ์ดีก็คือคุณพ่อคุณแม่ซื้อของมาให้เราได้ของที่ถูกใจใช่ไหมคะ
นะ จ้า จ้าจ้าจ้า
เราก็จะอารมณ์ดีจะหัวเราะยิ้มดีใจนะคะ
ค่ะ ยิ้มจ้า
แต่ถ้าอารมณ์ไม่ดี
มึงไม่อารมณ์
เจออะไรคะครูปรี
ไม่อารมณ์ไม่ดี
เจอของไม่ถูกใจนะคะ
ไม่ถูกใจ
เจอของไม่ถูกใจเราก็จะทำไมคะ
ไม่ถูกใจ ก็เราก็จะเกิดหงุดหงิด
อารมณ์เสีย หงุดหงิดนะคะ เด็กๆนะคะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอารมณ์นะคะสัปดาห์นี้
นะ
เดี๋ยวเราไปเคลื่อนไหวและจังหวะกันนะคะ
จ้า
อารมณ์ดีจังนะเธอ วันนี้พบเจอใครมา สุขจนน่าอิจฉา ลาลาลา
หมุนไหล่
น่าสนุกดี ไม่กลัวเสียใจหรือโกรธ ไม่โทษว่าใครไม่ดี เธอเพื่อนฉันนะสิ ช่างน่ารักดี ลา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 
หมุนตัว
อารมณ์ดีจังนะเธอ วันนี้พบเจอใครมา สุขจนน่าอิจฉา
หมุนตัวไหล่
ลาลาลา น่าสนุกด
และเอว
ี ไม่กลัวเสียใจหรือโกรธ ไม่โทษว่าใครไม่ดี เธอเพื่อนฉันนะสิ ช่างน่ารักดี ลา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 
เย้ นะ
เพลงเมื่อสักครู่เป็นเพลงอะไรคะคุณปรี
อารมณ์ค่ะ
เพื่อนฉันอารมณ์ดีนะคะ
แต่เด็กๆก็ต้องรู้จักอะไรนะรู้จักรอคอยรู้จักการแบ่งปันนะจะได้เป็นอารมณ์ที่แบบว่าอารมณ์ดีตลอดนะอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ใช่ นะคะ ค่ะ
ต้องมีเหตุผลนะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปเคลื่อนไหวและจังหวะกันนะคะ
ค่ะวันนี้จะ
อุปกรณ์ของเราแทมเบอรี
ปริง
วัน เราจะมาเต้นไปกับ พยัญชนะไทยของเรา เอ๊ะพยัญชนะไทยของเรานี่มีเพลงด้วยเหรอคะ
จ้า มีค่ะนะ
ลอลิงเลยค่ะ ตัวแรกลอลิงค่ะ
รอริง แล้วเดี๋ยวเราจะมา เอาตัวนี้ก่อนไหม
เอาตัวไหนคะได้ค่ะ
เอาตัวนี้นะคะตัวอะไรคะขอขวดกับคออะไรคะ
ขอขวด คอคน
ใช่ไหมคะครูยุ้ย
หัวหยักหยัก
ไม่ใช้แล้วค่ะนะ
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ได้เขียนแล้วนะ
สองตัวนี้เราไม่ได้ใช้
เอ๊ะเป็นเพราะอะไรสองขอขวดกับคอคนถึงไม่ใช้
อ่ะ
ฟังซะเลย
มาเดี๋ยวเราเฉลยกันค่ะ
เด็กๆดู
พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
ขออะไรนะ 1 2 3อ่ะขอขวดหัวหยักหยักฉันไม่รักขอขวดใส่เหล้า ไม่ชอบเพราะคนขี้เมา ไม่ชอบเพราะคนขี้เมาจำไว้เถิดเราปรากฏเราทิ้งไป ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปอ่ะขอขวดหัวหยักหยักฉันไม่รักเพราะคนกินเหล้า ไม่ชอบนักเลงขี้เมา ไม่ชอบนักเลงขี้เมาจำไว้เถิดเราปรากฏเราทิ้งไป
ทิ้ง
ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปอ่ะ รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไม
ไม่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เลยไม่ใช้นะคะ
ขอควายใช้ขอไข่แทน
เราใช้ขอไข่คอคนก็ใช้คอควายนะคะ
คอควายใช้ คอควายแทนไปเล
ต่อไปลอลิงค่ะ
ย ลอยนะรอริงมา
ลิงลิง
คุณจุ้ยทำร้านลิงไงเด้
ลิงค่ะ
ลิงอ่ะลิงก็ลิงจักจัก รักก็รักจริงจริง ถ้าลิงไม่จักก็แปลว่ารักไม่จริง ลิงแล้วก็จับมือเสือ เสือแล้วก็จับมือลิง จับกันไม่เบื่อลิงจับมือเสือเสือจับมือลิง ลิงแล้วก็ลิงจักจัก รักก็รักจริงจริง ถ้าลิงไม่จักก็แปลว่ารักไม่จริง
ตบมือหน่อย
ไปแล้วไปตัวหนึ่งแล้วรอลิงนะจ๊ะ
พยัญชนะตัวต่อไป
อุ้ยนี่ยูดูนี่ตาโตเลยเด็กมีตาโตเลยนะ
อุ้ย โอ้ ฮอนกฮูกตาโต
โอ้ยตาโตตอนกลางคืนด้วยไม่ยอมหลับยอมนอนเหมือนครูกะลีเลย เอ้า
พร้อมเลยนะคะ
1 2 3 อ่ะนกฮูกตาโตโต
2 3
บอกโอ้โหดูเป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซนเช่นนี้เด็กดีดีนกฮูกชื่นชมเด็กดีดีนกฮูกชื่นชม นกฮูกตาโตโต บอกโอ้โห เป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซนเช่นนี้ ไม่ดื้อไม่ซนเช่นนี้ เด็กดีดีน้องคุกชื่นชม
เย้
เดี๋ยวมาทวนใหม่ นะ
ได้ค่ะทวนกันตั้งแต่ตัวแรกเลยนะคะ
เดี๋ยวมาทวนใหม่นะ มาทวนใหม่
อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเด็กๆไปทดลองวิทยาศาสตร์กัน
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยวันนี้มีวิทยาศาสตร์แล้วเหรอ
วันนี้มีวิทยาศาสตร์ค่ะ
เดี๋ยวครูยุ้ยมาสอนครูปริญญาปริญไม่รู้เรื่องเลยนะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้ทดลองอะไรนะคะไปดูเลยค่ะ
ฮะ ทดลองอะไรเด็กๆเย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆวันนี้ครูยุ้ยมีอะไรมา
เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ
ค่ะครูยุ้ยบอกเรือดำน้ำโอ้โหสนุกด้วยครูยุ้ย
เรือ ดำน้ำ อุปกรณ์ของเรา
แนะนำ
ขวดเปล่าค่ะ
ขวดเปล่าค่ะ
หลอดค่ะ
หลอดค่ะ หลอดตัดแล้วเนาะเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะ
ค่ะ หลอดอะไรก็ได้นะคะ
ค่ะ ตัดแล้ว
ระวังขวดน้ำหกนะ
อันนี้ค่ะ
คลิปค่ะ
คลิปค่ะแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ
ค่ะ
น้ำเปล่านะ
แล้วก็กรรไกรนะคะไว้ตัดหลอด
เอากรรไกรไว้ตัดหลอดนะ
ไปดูการทำกันเลยนะคะ
ตัดเลย ค่ะ
เราก็ตัดหลอด
ค่ะตัดหลอดค่ะนะตัดหลอดนี้นะ
นะคะหลอดอะไรก็ได้นะคะตัดความยาวประมาณนี้นะคะแล้วก็พับครึ่ง
นะ ค่ะ พับครึ่งค่ะ
แบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้เด็กๆนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆนะคะเอาคลิปหนีบกระดาษแบบนี้นะคะหนีบลงไปเลย ทั้งสองข้าง แบบนี้จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วให้เด็กๆปั้นดินน้ำมัน
เห็นนะ เดี๋ยวนะ
ลักษณะ
ไปพร้อมกัน <laughs> เดี๋ยวคนปริกันนะ
ไปพร้อมกันเดี๋ยวรอคุณปลีก่อนนะคะ
ปริทำช้าเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมคุณยุ้ย
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะแล้วก็ดินน้ำมันนะคะที่เหลือใช้ของเด็กๆดึงออกมานิดนึงคลึงเป็นรูปวงกลมนะคะเด็กๆคลึงเลยลูกเด็กๆเคยทำแล้วนะคะปั้นเป็นรูปวงกลมเลยค่ะ
ดินน้ำมัน นิดหนึ่ง เป็นลูกกลมๆ กลมๆค่ะ
ปั้นเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เสียบเข้าไปในคลิปตรงนี้นะคะเสียบเลยค่ะ
เสียบไปในคลิปค่ะ นี่นะคะ
จะได้ประมาณนี้นะคะของเราของครูบลี
ค่ะ แล้วก็
เดี๋ยวเราจะมาทำเรือดำน้ำนะคะเทน้ำลงไปในขวดนี้นะคะให้ถึงนี้เลยนะคะคอขวดเลย
ไปเลยอ้าว คุณยุ้ยมีน้ำยัง
เดี๋ยวเทให้ดูนะคะ
นี่ปรีทำไปแล้วนะ
เทให้ถึงคอขวดเลยนะคะ
ค่ะ
วิธีการทำอาจจะยุ่งยากนิดนึงแต่ว่ารบกวนผู้ปกครองนะคะคอยดูแลน้องอยู่ใกล้ชิดก็ได้นะคะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
นะคะเราจะได้แบบนี้น้ำประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราใส่เรือดำน้ำลงไปค่ะ
ค่ะ เอาใส่เรือดำน้ำลงไป
ใส่เลยค่ะ
ปู
ว้า
ว้า
ตบมือให้ครูบาลีหน่อย ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วยังไงคะคุณยุ้ย ใส่ลงไป ชุบ โอ้
เย่ลอยเหมือนกันนะคะดูลักษณะของเรือดำน้ำเขาจะลอยนิดนึงนะคะ
ค่ะแล้วปิดฝา
แล้วเดี๋ยวเรามาบีบ
ปิดฝานะ
ปิดฝาด้วยนะคะแล้วเรามาบีบกันนะคะ
บีบครูยุ้ยมาบีบใกล้ๆให้เด็กๆดูนะ
นี่นะคะ เด็กๆสังเกตที่เรือดำน้ำเรานะคะเวลาคุณครูบีบแล้วเรือดำน้ำมันมี ลักษณะแบบไหน
นะลงไปแล้วเห็นไหมของคุณปรีลงไปแล้วเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม
ของครูยุ้ยก็ลงแล้วนะคะแล้วก็ปล่อย
เอาขึ้นนะ
บีบ
บีบ เหลือ
ทำไมเวลาบีบแล้วเรือดำน้ำเราของครูยุ้ยเรือลอยสองอันเลยบีบแล้วเรือดำน้ำเราลอยขึ้น จมลงเวลาบีบแล้วจมลง
เอาค่อยๆขึ้นเนี่ยว่า
เวลาปล่อยมือ
ดูปรีดูปรีเนี่ย
มันลอยขึ้น
ดู กลางๆเลยกลางๆเลยเอาขึ้นมาอันนั้นลูกเล่นลูกเล่นลูกเล่น
นั่ นเลี้ยงเรือดำน้ำได้ด้วยเก่ง
ลูกเล่นเยอะ
เด็กๆอาจจะรอแรงออกแรงบีบนิดนึงนะคะเพื่อให้ดำน้ำเราเคลื่อนที่ได้นะคะ
เฮ้ยสนุกเลยจริงๆดูคุณยุ้ยมันเกิดจากเพราะอะไรเนี่ย
เด็กๆทราบไหมคะว่าเรือดำน้ำของเราเนี่ยทำไมมันจมแล้วก็ลอยได้
เออ
นะคะ
เพราะอะไรคุณยุ้ย
เกิดจากอากาศที่มีความหนาแน่น
อืม
ความหนาแน่นนะคะอากาศที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำกระจายตัวอยู่ภายในหลอด
อืม เหรอคะ
หลอดจึงลอยน้ำได้ค่ะ
อู้ยสนุกเล่นสนุกด้วยบังคับได้นะเนี่ยบังคับได้นะเอายืดยืดเอากลางเอายืด <laughs> สนุกจริงๆเลยคุณยุ้ย
เห็นไหมคะ ดูนะลูก เด็กๆใช้มือสองมือบีบนะคะจะจม
สนุกสนุกมากๆเลย
พอปล่อยมือเรือดำน้ำลอยขึ้น
โอ้เด็กๆทำเล่นได้เนาะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ช่วย
ฝึกกล้ามมือด้วยนะคะกล้ามมือมัดเล็กนะคะ
ใช่ใช่ฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยนะคะ นะเออ
ฝึกทักษะของเด็กๆนะคะ
สนุก ค่ะ
ความคิดสร้างสรรค์
สนุกไหม
เอ๊ะครูบลีค่ะการทดลองของเราเนี่ยเด็กๆจะได้อะไรคะ
สนุกไหม ค่ะ โอ้อย่างแรกเลยนะคะ
ค่ะ
ได้ความรู้วิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน ระดับอนุบาล
ค่ะ
แล้วก็ การสังเกตการทดลอง
ค่ะ
นะแล้วก็ได้กล้ามเนื้อมืออย่างที่ตั้งคำถามด้วยใช่
การตั้งคำถามไหมคะการตั้งคำถามด้วยไหมคะ เอ๊ะทำไมมันถึงลอยได้ การตั้งคำถามนะคะการทดลองซ้ำๆใช่ไหมคะ
จมได้ ค่ะ
ได้เกิดการเรียนรู้นะคะ
ค่ะ แล้วได้ของเล่นด้วยนะเนี่ย
ได้ของเล่นเล่นด้วยนะคะฝึกกล้ามมือมัดเล็กด้วย
ใช่ใช่ใช่อุ้ยได้หลายอย่างนะ
เห็นไหมคะ
สนุกด้วยนะคุณยุ้ยนะโอ้ยน่ารัก
ค่ะของเล่นนะคะไม่ต้องไปหาซื้อเลย
ค่ะ
สามารถทำเป็นวิทยาศาสตร์ทดลองได้ในบ้านเลยนะคะเล่นสนุกสนุกนะคะ
ปึ๊บ ค่ะ อ่า
กิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ของเรานะคะเรือดำน้ำ
นี่เรือดำน้ำแน
ประสบความสำเร็จ
่
ตบมือให้ตัวเองหน่อย
เด็กๆลองทำเล่นได้เนาะครูยุ้ยนะ
เดี๋ยวเราให้การบ้านเด็กๆไปดีไหมคะให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอคุณพ่อคุณแม่นะคะรบกวนอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้
ได้ค่ะ ค่ะ
คุณครูปรีนะคะในรายห้องนะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็ห้องครูยุ้ยก็ส่งมาที่รายห้องครูยุ้ยนะคะ
ค่ะ
ส่งวิธีการทำหรือจะส่งมาแค่เด็กจับหรือเด็กบีบก็ได้นะคะให้เด็กมีส่วนร่วมในกิจกรรมวิทยาศาสตร์นะคะคลิปสั้นๆไม่ต้องยาวนะคะคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ อ่า ใช่ ไม่ต้องหยาบค่ะ
เด็กๆได้ร่วมเรียนรู้ไปกับคุณครูนะคะ
ค่ะแล้ววัน
สำหรับ
นี้ก็หมดเวลา
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาทดลองอะไรเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะคะ
ค่ะวันนี้ก็สนุกวะเนี่ยสนุกเลยอ่ะ
วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ